แมงจุจีขี้ควายอยู่กับเกม เคาน์เตอร์สไตรค์ นี่คือช่องแมง จุจีเกม วันนี้เอาปืน กลยาวมาโชว์ เป็นปืนที่ มีความรุนแรงมากกว่าปืนกลของพี่แรมโบ้ในตำนาน อาร์ พี ดี อันนี้ปืนทองฉะนั้นเนี่ยเอามาโชว์นะ เมื่อกี้ไอ้ตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาก่อน ต้องโดนสอย เห็นไหม <laughs> แต่เสียงไม่ค่อยน่ากลัวหรอก อ้าว แต่ความรุนแรงจะรุนแรงกว่านะ ตายสถานเดียว ชอบรุมฆ่าเราดีนัก เละไม่มีชิ้นดี อ่าเห็นไหม มีขาตั้งคู่ด้วย จะต้องฆ่าให้ได้ สิบตัว เดี๋ยวใจเย็นๆ มันยังไม่มาเลย เนี่ย อยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่รอด ความรุนแรงต่างกันกับปืนของพี่แลมโบ้ เอ็ม สองสี่เก้า อาร์ พี ดี แต่ว่าเสียงไม่ค่อยน่ากลัว เอามันนะได้อยู่ จะโชว์สักแม็ก <laughs> โอ้ อ้าว นัดเดียวจอดเลยชนะนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเกมน้องใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ